คลิปนี้เต็มไปด้วยคำหยาบคาย ผู้ปกครองควรพิจารณาก่อนการรับชม โอเค มึง เรื่องมีอยู่ว่า
ว่า
เราสองคนอะ <laughs> เกลียดเทศกาล valentines ใช่ปะ คราวเนี้ย กูก็เลยมีไอเดียว่า จริงๆแล้วเนี่ย เราควรจะทำอะไร ให้มันไม่เลี่ยนถูกปะเพราะว่า valentines คือมันเป็นเทศกาลที่มันเลี่ยนมากถูกไหม
เออ
ดังนั้นกูก็เลยกะว่ากูมีโจทย์เว้ยมาให้มึงทำ แล้วกูก็ทำด้วย ก็คือให้มึงคิด
ว่า
ว่า ทำอะไรขึ้นมาก็ได้ เป็นของเป็นตุ๊กตาเป็นเทียบเป็นอะไรก็ได้อะให้มันไม่เลี่ยนอะ
ยากมาก
เทศกาลอะ
ถ้าเป็นแบบเทศกาลอื่นได้แต่ valentines มันยากนะ
แต่มึงนึกออกปะว่าคือวันนั้นอะกูไปที่สามย่านมิตรทาวน์ใช่ไหม
เออ
แล้วแบบว่าเรื่องมันก็มีอยู่ว่า
อืม
กูเขามีอะไรนะคอนเซ็ปต์ อะไรวะ Love for Art อะไรสักอย่างประมาณเนี้ยแล้วเหมือนกับว่ามันก็สำหรับธีม valentines ไงใช่ปะ แล้วมันก็น่ารักดีมันก็แบบไม่ได้เลี่ยนมากอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าเราน่าเอามาคิดมาทำกัน
งานปั้นเหรอ
ใช่งานปั้นโอเคปะ
งานยากมาก
แล้วก็เราก็จะให้เวลาในการคิด โอเค มึงนึกออกปะว่ามันสามารถแบบทำให้มันเป็นแบบแมสคอตอะไรก็ได้คือแบบเหมือนกับมึงเคยเห็นป่ะตามซุ้มสมมติว่าห้างบางห้างหรืออะไรเงี้ยถ้าเกิดสมมติว่าโอเคถ้าบางห้างห้างใหญ่ๆเขาแบบถ้าเขางบเยอะๆบางทีเขาทำออกมาเขาจะทำสวยมากนึกออกปะแต่คราวนี้มีบางห้างที่เหมือนเขางบน้อยเขาก็
อืม
มันก็จะเลี่ยนๆ ดอกไม้สีชมพู อะไรแบบนี้เฉยๆนิดๆทำนองนี้
คิดไม่ออก
ก็เลยโจทย์ก็จะแบบประมาณว่าให้มึงจินตนาการว่าสมมติว่ามึงอยากทำเป็นแบบตัวอะไรก็ได้ ให้สมมติคน อยากไปถ่ายรูปด้วยอะไรเงี้ยเห็นแล้วแบบโอ๊ยน่ารักมากอะไรเงี้ยแต่เป็นธีมแบบ valentines อย่างงี้
อืม โจทย์ยากมากคือปี valentines
ทำอะไรนะหนังไข่
มันทำไม่ได้ยากเกิน
ก็คือไม่มีกำหนดเวลาในการออกแบบใช่ไหม
เออ
เชื่อ
แต่ถ้าเป็นหนังไข่มันก็ทำยากอยู่
ทำหนังไข่
นี่ไงตายยากนี่เลยอ่ะ มันต้องมีขรุขระอย่างเงี้ยเหรอ แล้วก็มีปุ่ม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  มันจะทำลายตรงนี้ยังไง
ทำไม
เนี่ย
ก็ทำเป็นก้อนๆแล้วมันก็เอาไอ้อันนี้มา
มันจะเหมือนไหม
ลองดู
หรอ
ไม่ก็แล้วแต่
เราเป็นบ้าง เฮ้ย
อะไร ก็อะไรก็น่ารัก
คิดได้เยอะมากอ่ะ
เอายัง
อ่ะ
เอาเลยเหรอ ก่อนอื่นเลยนะครับเราจะต้องเริ่มต้นด้วยการใช้ เขาต้องทำอย่างนี้ใช่ไหม น้ำมันมะพร้าว
เออหนึ่งก็ใช้วัสลีนเราใช้
น้ำมันมะพร้าวแล้วเราไม่มีวัสลีน นะครับ ไม่รู้น่าเครียดว่ะไม่ได้เนี่ย
ร้อนร้อน
เช็ดให้ตัวทั่วโต๊ะ ทั่วโต๊ะ เดี๋ยวค่อยมาดูตอนมันเสร็จแล้วกัน ขี้เกียจละขี้เกียจ เย้ สรุปนี่ก็คือผลงานของพวกเรานะคะ หลังจาก 24 ชั่วโมง อ่ะ เอาของใครกัน
ของคนกันนะ
ของกู คือจริงๆอ่ะไม่ได้อยากทำให้มันออกมาเป็นอย่างเงี้ย จริงๆอยากทำให้มันแบบ มันเหมือนเป็นคนละลายใช่ไหม ไม่ได้อยากทำเป็นนักกล้าม ส่วนอะไรนะ เขาเรียกอะไร สเกลตุ๊กตุ่นเราก็ไม่ได้แบบต้องเป๊ะ เพราะเราไม่ได้ทำให้มันเป็นคนอยู่แล้วอะไรเงี้ย มันก็จะแบบขาสั้นๆหน่อย ก็อันนี้ จริงๆตอนแรกเราคุยกันว่ามันจะให้น่ารักน่ารักเนาะ
ธีมความรัก
แต่ทำออกมาแล้วหลอน <laughs> แต่ออกมามันหลอนเนาะ อะไรเงี้ย ก็ประมาณนี้ น่ารักชอบตรงเนี้ย ทุเรศดี โอเค
หัวใจตรงเป้า อันนี้ ก็เป็น
กระโปรง ไม่ใช่
อสุจิเอ้ยไม่ใช่
ลูกออสลูกออส
ลูกออสลูกออสอันนี้คือหางน้องกำลังมีขา
อันนี้ชอบอันนี้มากเลยอ่ะ อันนี้มีทำมือ mini heart ด้วยนะ ไม่เห็นอะ เอาเป็นว่ามันเป็น
เห็นไหม
mini heart ละกันเนาะ เห็นไหมว่ามันเป็น mini heart เห็นแหละ เห็นแหละ
แล้วน้องกำลังถือกุหลาบไปให้
น่ารักเนาะ
นี่
ส่วนดินเราใช้เป็น epoxy แต่ชอบรายละเอียดอันนี้อยากให้ดูใกล้ๆมีเท้า ของ Saly ทำน่ารักมากเลยเนาะ ไม่เห็นอีก ไม่ชัดอีกช่างแม่ง โอเค
ก็เดี๋ยวเราเลย
เราใช้ เหลือแต่ลงสีแล้วเราก็ยังไม่ได้ลง เก็บไว้ลงทีหลัง แค่นี้แหละ จบแล้วแค่คลิปเนี้ย
อ่ะ
งง
แล้วเราต้องบอกไหมว่าเราขึ้นโครงยังไง
อ๋อ ขึ้นโครงเหรอ ก็ไป search เอา <laughs> YouTube เยอะแยะ
<laughs> เกลียนวะ
ก็ทั่วๆไปอ่ะ ก็ใช้ฟอยล์เฟย
เออ
ลวดกระดาษอะไรก็มีอะไรก็อัดไป
อัดไว้ก็อัดไป
แล้วก็ขึ้นมา แล้วก็ปั้น เอาซื้ออีพ็อกซี่มาปั้น
เป็นตัวแรกที่ปั้นใช่ไหม
ใช่ ตัวแรก
อันนี้ตัวที่สอง
อ่ะ ตัวแรกโชว์กัน ตัวแรกของ Saly เอ้ย มันน่ารักอยู่ มันวางโทรศัพท์ได้ เอาโทรศัพท์มาวางให้ดูหน่อย เห็นไหมล่ะ น้องเป็นที่วางโทรศัพท์ เลิศอยู่นะ โอเค มีความรายละเอียด น้องหนอนหน้าสัตว์ประหลาด โอเค จบแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย